เราเข้ามาสู่ช่วงของการรายงานผลประกอบการเลยแล้วกันนะเพราะว่านี้ไอซ์จะต้องมีรีบออกไปข้างนอกด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับเรื่องของตัวผลประกอบการนะครับวันนี้เรามี1หุ้นธนาคารกับ1บัตรเครดิตนะครับ
นะครับ
เราไปกันที่ TISCO ก่อนซึ่งต้องเชื่อวันนี้เนี่ยน่าจะฝ่ามรสุมได้ไหมจากเรื่องของความกดดันผมว่าได้นะ
ครับ ผม ว่าได้นะมันดูดีนะงบดูดีงบดีมากนะครับก็ TISCO ประกาศงบออกมาเมื่อวานเซอร์ไพรส์
ครับ
นะครับแล้วก็ ดีทุกบรรทัด นะครับ
ทุกประเทศ
ทั้ งงบกำไรขาดทุนและงบดุลเลยคือดีหมดนะครับกำไรเนี่ยออกมา
ครับ
1,600 ล้านนะครับก็เพิ่มขึ้น
ครับ
21% year on year แล้วแต่ว่าลดลงอยู่นะครับ 14% 14% year on year เพิ่มขึ้น 21% Q on Q โทษทีพูดผิดนิดนึง
ครับ
แต่นี้ดีกว่าที่เราคาดและตลาดคาด 18% นะครับส่วนที่ดีกว่าที่เราคาดเนี่ยก็คือว่า NIM หรือว่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเนี่ยดีกว่าคาดนะครับจาก cost of fund ที่ลดลง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือการตั้งสำรองที่ต่ำกว่าที่เราคาดนะครับ
ครับ
โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ได้ทำให้
ไอซ์คาดไว้เท่าไหร่นะครับ
ตัวสำรองครับสำรองจริงๆคาดไว้ประมาณ700กว่าล้านนะครับก็ต่างกัน 101
Provision เนี่ย อันนี้ก็คือไตรมาส1เนี่ยตั้งไว้ 1,050 อันนี้ลงมาเหลือ870 อันนี้ลงมาเหลือ600แล้ว
ครับ
เริ่มเห็นสัญญาณที่เริ่มบวกนิดๆแล้ว
นะครับ ครับก็คือดูแล้วค่อนข้างพอแหละว่าไม่ได้มีสถานการณ์ที่แย่กว่าเดิม
ครับ
เขาก็เลยสามารถตั้งสำรองที่มันน้อยลงได้นะครับแล้วก็น้อยกว่าที่เราคือเราคิดว่าจะลงอยู่แล้วแต่ว่าลงเยอะกว่าที่เราคิดไว้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัว NPL ไตรมาสนี้นะครับ PPOP ก่อนแล้วกันนะครับ PPOP เนี่ยหลายๆหลายๆแบงค์เนี่ยดูเหมือนจะแย่แต่
ดีกว่าคาด 8% เลย
TISCO ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะ TISCO เนี่ยบริหารตัวต้นทุนดอกเบี้ยจ่ายได้ดีนะครับถ้าพี่บอมดูเห็นว่าเหลือ830เองนะครับในบรรทัดที่2เนี่ยจากบนนะครับ
ครับ Interest expense
ลงมาเรื่อยๆจาก 1,200 เหลือ 1,100 ก็เหลือ 800
ครับ ทำไมเขาทำแบบนี้ได้ครับ
หลักๆเนี่ยก็คือว่าเข้าใจว่ามีบอนด์ครบกำหนดอายุค่อนข้างเยอะในช่วงไตรมาส2กับไตรมาส 3 นะครับแล้วก็เขาก็
อ๋อแล้วตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำด้วย ต้นทุน
replace มัน ด้วย
ต้นทุนที่ถูกลง
ดอกเบี้ย ด้วยเงินฝาก นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า manage ตัวเงินทุนหรือ manage หน้าตักเนี่ย
โหนี่ถ้าเราดูนี่
ได้ค่อนข้างดีนะ
Q on Q ลงมาเรื่อยๆเลยนะ 1,266 1,260 1,095 994 830
ใช่ใช่ เหลือพัน ครับ
นี่เทรนนี้มัน prolong ไหมครับ
เนี่ยผมคิดว่า แย่ๆน่าจะยืนแถวนี้ได้นะ เพราะว่าตัวเงินฝากพวกนี้ส่วนใหญ่ TISCO เนี่ยเราไม่ค่อยได้ฝากออมทรัพย์กันอยู่แล้วเขาไม่ใช่แบงก์พาณิชย์ขนาดใหญ่ นะครับดังนั้นเงินฝากที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเงินฝากที่เป็นฝากประจำมากกว่า ดังนั้นตัวต้นทุนน่าจะ maintain ได้ระดับหนึ่งแต่ว่ายาวน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไป meeting รอบนี้น่าจะได้รู้กัน
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น key take away แรกนะครับว่าผมเชื่อว่าอันนี้ก็ต้องถูกถามด้วยแหละว่า
นะครับ
interest expense เนี่ยต้นทุนทาง
มันลงได้อีกไหม
มันลงได้อีกไหม
ฮะ
นะครับ
นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ ที่น่าสนใจคือ NPL ที่ผมลงมาข้างล่างนะครับ
ครับ
NPL เนี่ยไตรมาสนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์นะครับเนี่ยบรรทัดนี้7,000 กว่าเนี่ยเหลือ 5,900 นะครับโควิดแบบนี้แต่
อืม
econ ไม่ดีแบบนี้แต่ NPL ลดลงได้นะครับ
อืม อืม
ผมไปแกะดูเนี่ยเขาไม่ได้ write off เยอะด้วยนะ
อืม
ใน NPL ที่ลดลงเนี่ยมาจากการที่ลูกหนี้กลับมาจ่ายได้จริงๆนะครับ
ถูกเพราะเวลาดู NPL เนี่ยหลังๆเนี่ยคือเราไม่ถึงว่ามันต้องดู formation คือเราต้องดูว่าบางคนบอกว่าเฮ้ย
ต้องดู formation
NPL ไม่ได้สูงมากแต่ที่ NPL ไม่ได้สูงมากเพราะคุณไป
ครับ
write off ออกไง
ใช่เพราะ write off อันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่นับคุณต้องดูการ write off ด้วยแต่อันนี้ไอซ์บอกว่าไม่ใช่
ครับ
write off ด้วยเป็นเพียวๆของมัน
ใช่จริงๆลงเพียวๆเนี่ยประมาณ 1,500 กว่าๆเนี่ยอันเนี้ยหลักๆมาจาก2ส่วนคือลูกค้าฝั่ง
อืม
corporate หรือว่าธุรกิจรายใหญ่มีเขาบอกมีรายหนึ่ง
อืม
กลับมาชำระได้นะครับอันนี้มูลค่าผมเห็นในงบดุลเนี่ยประมาณสัก300ล้านบาท
อืม โอ้น่ายินดีด้วย
นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งตัวสินเชื่อเช่าซื้อ
ครับ
นะครับที่ปรับตัวดีขึ้นในฝั่ง
ครับ
NPL นะครับดังนั้น
อืม
NPL ratio ไตรมาสนี้กลับมาสู่ภาวะที่ปกติละ
อืม
2.6% นะครับถ้าย้อนไปหลายๆไตรมาสเนี่ยก็อยู่มาเนี่ย
อืม
2% กลางๆนะครับ
เอาละ ต้องเรียกว่า TISCO เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วอืม
นะครับก็เร็วเร็วเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่า
เร็วเร็ว
TISCO เป็นแบงก์เดียวนะครับที่
ไม่ได้ช่วยเยอะ
ให้ไม่ได้ช่วยเขาเยอะแล้วก็ช่วยแค่3เดือน
<laughs> อ่าอ่าอ่า อืม
แล้วหลังจากนั้นก็มาปรับโครงสร้างหนี้แล้วดังนั้นก็เลยได้จัดการปัญหาก่อน
อืม ครับแล้วงี้สัดส่วนนะครับไอซ์อย่างนี้อันนี้คำถามที่2ผมว่าต้องมีการถามต่อกับทางผู้บริหารเช้าวันนี้ด้วยว่าสัดส่วนลูกหนี้ตอนนี้ที่เริ่มกลับมาชำระได้เนี่ยหรือกลับแล้วก็เทียบกับยังไม่ชำระเนี่ยตอนนี้
ครับ ครับ อืม ครับ
ถึงไหนละ
โอเคก็
เพราะตอนนี้บางแบงก์บอก70 30 80 20
ก็ล่าสุดนี้ประมาณ80นะที่
อ่า
กลับมาจ่ายได้
ครับ
นะครับอีก20เป็น part ที่ต้องช่วยต่อ แต่เผอิญว่า
อ่า
part ที่ต้องช่วยต่อเนี่ยก็แกได้มาช่วยน้อยอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับก็ช่วยมัน 20% ของพอร์ตนะครับใน 20% คูณ
อ๋อ
20% เนี่ยตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ 4% ไม่ก็คือว่าไม่ได้เยอะมาก
ไม่ถึง5แล้วแหละ ครับ
นะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับ
อืม
ก็ได้เห็นว่าอีกอันหนึ่งที่ดีคือ coverage ratio นะครับขึ้นมาเกือบ 200% ก็ไปอยู่ใกล้ภาวะ
อืม ครับ coverage ratio ก็คือต้องบอกว่าต่อให้ตั้งน้อยแล้วนะแต่ยังมีรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้แบบ
ครับ
aggressive เยอะก็ยังแบบเผื่อไว้นิดนึงก่อนเป็น
ครับ
buffer ไว้อีก
ใช่ ก็ประมาณ 200% ก็คือประมาณสัก2เท่าของ NPL ที่มีอยู่
ก็คือแบบตั้งไว้ก่อนแล้ว
ก็มี buffer ให้ NPL กระโดดขึ้นได้สักเท่าหนึ่ง
โอเคแล้วส่วน
นะครับ
credit cost เป็นยังไงบ้างครับ
Credit Cost เนี่ยลงเรื่อยๆนะแต่ไตรมาส1เนี่ย175
อืม
basis point นะครับไตรมาส2นี่เป็น150 นะครับไตรมาสนี้ลงมาต่ำกว่าที่ผมคาดนะผมคาดไว้ประมาณ120กว่า
อืม ครับ อืม อืม แต่ผมว่าอาจจะประมาณนี้ไหม
เหลือ 107
<laughs> น่าจะอยู่ประมาณนี้ไหม
ฮะ น่าผมว่าน่าจะยืนหลักร้อยนะอาจจะอยู่แถวนี้ผมคิดว่าถ้าดูโทนก็คือ
อ่า ครับ
economy มันก็ยังไม่ได้ pick up เร็วขนาดนั้นนะครับผมว่าแบงก์เองก็ยังไม่ได้กล้าตั้งสำรองต่ำมากนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยโมเดลตรงนี้ผมคิดว่า100บวกลบน่าจะยังเห็นอยู่
ถูก ถูกถูก ครับ ใช่ ใช่นะครับเพราะฉะนั้นกลับมาสรุปเลยคือต้องบอกว่าคือผมไม่อยากให้มองว่าแบงก์ TISCO ดีแล้วไปมองทุกแบงก์เนาะเพราะว่ามัน nature มันต่างกัน
อืมอืม ครับครับ
นะครับอย่างเราดูการรายงานของ Goldman นะครับBOA Citi รายงานออกมาเนี่ยคือแต่ละกลุ่มเขาก็อยู่ในแต่ละ segment
ครับ
แต่จริงๆธนาคารอเมริกาส่วนที่รายงานออกมาดีเนี่ยบางธุรกิจถ้าเราลงไปดูเนี่ยมันเป็นธุรกิจ trading ซึ่งก็คนรู้อยู่แล้วว่า
อืม
trading ช่วงนี้เวลามัน high volume มันออกจาก risk on เข้า risk off risk off เข้า risk on มันปรับพอร์ตกันบ่อยไอ้พวกนั้นน่ะมันเลยโต
อ๋อ ครับ
แต่มันเลยอยากจะมาบอกว่าให้มันเอามาลิงก์กับบ้านเราเพราะบ้านเรา nature มันเป็น
ฮะ
nature ของ economy ไม่ได้เป็นแบบ trading เป็นหลัก
ส่วนใหญ่เราเน้นปล่อยกู้เก็บดอกเบี้ย
ใช่ครับแล้วก็
นะครับ
TISCO เองจริงก็ลูกค้าก็คือคนละ segment กับพวก สามแบงก์ใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นคืออาจจะแบบไม่ได้มองกันแต่ว่าแบบเนี้ยดูอย่างเงี้ยนะครับเราก็มองว่าน่าจะถือว่าเป็นแบงก์ที่ถ้าดูทรงนะเนี่ยเริ่มมีความมั่นใจในการกลับมาจ่ายปันผลได้นะ
ครับ ครับ
อันนี้บน regulator ว่า BOT ให้นะ
ถ้าสมมติต้องผมคิดว่าหนึ่งคือ stress test ไม่น่าสอบตกสำหรับ Tisco
ถ้าดูทรงแบบนี้นะ
นะครับเพราะว่า NPL ลง
coverage ยังอยู่เกือบ 200
coverage เยอะเงินกองทุนเยอะสุดในกลุ่มแบงก์
PPOP โตแล้ว
นะครับในนั้นไม่น่าสอบตก
ครับ
สอบผ่านทีนี้ถ้าเขาอนุญาตให้จ่ายผมคิดว่า Tisco จ่ายได้
ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้เราทำทุกแบงก์ศูนย์หมด
ครับ
แต่ถ้า TISCO จ่ายไอซ์คิดว่าจ่ายเท่าไหร่ครับ
ปีนี้เนี่ยผมแย่ๆคือ EPS นะแต่กำไรต่อหุ้นเนี่ยประมาณ7บาทขึ้น
แล้วเขาจ่าย
นะครับ ผมคิดว่า
per share
per share เนี่ย dividend นะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า 5ครับ5บาท
5 บาท ก็ประมาณ 8%
ก็ 7% กว่าๆเกือบเกือบ8นะครับบนราคานี้
โอเค เพราะฉะนั้นเราคิดว่าใครที่อยากที่จะหาหุ้นนะครับอย่างที่เราบอกไปคือตอนนี้นะครับคือจริงๆเราควรจะคอธีมนี้นะแต่พอเวลามีเรื่องการเมืองมาเนี่ยผมก็จะแบบหลบๆนิดนึงแต่ผมก็ยังมองแบบเดิมนะครับว่าหุ้น
ครับ ฮะ
value ตอนนี้นะครับลงมาตรงนี้นะครับใกล้บริเวณ 1,200 ต้นๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเริ่มมีหุ้น value สักตัวเข้าพอร์ตแบบครีมๆแต่ว่าวันนี้
ครับ
ผมคงไม่ได้บอกว่าให้ใส่เกียร์เต็มหรอกเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้มันก็คงจะมีเรื่องการเมืองเบรกๆอยู่นิดนึงรวมถึงอาจจะลองฟังโทนผู้บริหารด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็คิดว่าแหย่ไปก่อนนิดนึงได้นะครับถ้าผมเชื่อว่าราคาจะแบบไม่ได้เปิดโดดมากเพราะบางคนอาจจะกังวลเรื่องการเมืองอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าถ้าเรารู้การประชุมของโทนบ่ายวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตอีกครั้งนึงแล้วกัน
อืม อืม ครับ อ่า นะครับ ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นวันนี้เราแนะนำให้ TISCO เป็นหนึ่งในหุ้นสามารถเก็งกำไรได้และเป็น top pick ของเราในวันนี้นะครับอ่ะตัวที่2ครับ
ครับ
KTC หล่อเหมือน
โอเค
AEON ไหมครับหรือว่าคนละมุมกัน
KTC ก็จริงๆงบดีนะแต่ไม่เซอร์ไพรส์เท่า AEON กับ TISCO นะครับก็กำไรเนี่ยออกมา 1,220 ล้าน
ครับ
เติบโต 6% Q on Q แต่ว่าลดลง 6% year on year นะครับนี่ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้ประมาณสัก 6% เท่านั้นเองนะครับหลักๆมาจากตัวการตั้งสำรอง
ครับ
เหมือนกันที่ต่ำกว่าคาด แต่สังเกตว่า3ตัวเนี่ยรวม KTC ด้วยเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือว่า
โซนเดียวกันเลย ตั้งไปเยอะแล้วไง
ตั้งไปเยอะก่อนหน้านี้ไตรมาสนี้สำรองก็เลยออกมาน้อยกว่าที่ตลาดและนักวิเคราะห์หลายๆคนคาดการณ์เอาไว้นะครับ
ครับ ก็จาก 2,084 ล้านบาทลงมาเหลือ 1,700
เหลือ 1,700 นะครับก็ตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่ากำไรของ KTC มันเพิ่มขึ้นนะครับ Q on Q
คือจริงๆคือตรงนี้เลยแหละที่เหลือน่าจะ in line ไม่ได้ต่างเยอะ
นะครับ ใช่ PPOP ยังไม่ได้สวยมากนะครับไตรมาสนี้เพราะว่ายังเขาได้รับผลกระทบเรื่องการปรับลดดอกเบี้ยอันนี้เหมือน AEON ก็โดนกันทั้ง industry
เครดิตของเขาลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์คือบัตรเครดิตถูกไหมครับ
นะครับ บัตรเครดิต 18% เหลือ 16% แล้วก็ตัว
16
personal loan จาก 28 เหลือ 25 นะครับก็
อืม
2 ส่วนนี้กระทบ 2 เดือนจาก 3 เดือน
ครับ
ในไตรมาสนี้ไตรมาสหน้าก็เข้าเต็ม
อืม
ไตรมาสนะครับก็งั้น
อืม
PPOP น่าจะยังไม่ได้เห็นดีมากเหมือนตัว
อืม
TISCO ที่เขาทำยิวได้ค่อนข้างดี
อืมแต่ตอนนั้น AEON ไอซ์ก็บอกว่าไอ้เรื่องของดอกเบี้ยบัตรเครดิตที่ลงมาเหลือ 16เนี่ยกับ
เดี๋ยวมี
Personal เนี่ยลงมาเหลือ25ไอ้24เนี่ยมันก็โดนเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
AEON เนี่ยมันมี buffer อยู่ถ้าจำได้
ครับ
อ่ะ KTC มันเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆ KTC ก็มี
อ่า
นะครับคือ KTC เนี่ยก่อนหน้านี้เขาตั้งสำรองส่วนเพิ่ม
ครับ
ศัพท์เทคนิคเรียก management overlay นะครับตรงนี้ปีไตรมาสที่แล้วมีอยู่
อ่า
1,000 ล้าน
ครับ
นะครับตัวเลขยังไม่ได้มีในตารางนะแต่ว่าไตรมาสนี้มันเหลือ
อ่าอ่า
800 200 ที่หายไปแปลว่าเขาคายมาช่วยแล้วในไตรมาสนี้
อืม ครับ
นะครับก็เลยยังทำให้ตัวกำไรเนี่ยมันพยุงได้อยู่ 1,200 ล้านนะครับดังนั้นเนี่ยเหลือกระสุนอีก800
ครับ
ล้าน
อืม
นะครับที่สามารถนำมาใช้ พยุงตัวกำไรของตัว KTC ได้
ครับ
ในอนาคตถ้ามันไม่ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้ Outlook Asset Quality มันแย่ลง
อืม
นะครับ Management ก็คงไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องตั้งตรงนี้เพิ่มนะครับ
ครับอืม
ดังนั้นก็ตอบคำถามพี่บอมคือ
โอเค
มีอยู่ 800 เป็นส่วนที่คอยมาช่วยตรงนี้ได้นะครับ
โอเค อืมแต่ว่าถ้าเราเทียบกัน2ตัวไอชอบยังชอบ AEON อยู่เนาะ
จริงๆผมชอบ AEON มากกว่า
อืม
นะครับก็หลายๆ angle คือ1คือเรื่อง asset quality เนี่ยดี
อืม
KTC เผลอๆดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าฐานลูกค้าเขาเป็นมนุษย์เงินเดือนที่เงินเดือน 30,000 up นะครับไม่ได้รับผลกระทบจากการ
อืม กรุงเทพ อ่า
lay off หรืออะไรเงี้ยมาก
อืม ครับ
ไม่เหมือน AEON ที่บางยังเป็นต่ำกว่า 30,000 อยู่
ก็คือ 70 30กับ30 70
ใช่ใช่ใช่ครับด้านกัน
ตัวกรุงเทพและปริมณฑลกับต่างจังหวัดเมื่อเทียบกับต่างจังหวัดกับกรุงเทพของ2บริษัทนี้
นะครับ ครับ ครับ
นะครับ
นะครับแต่ว่าส่วนที่ diff กันคือ valuation ที่ AEON เนี่ย
อืม
price to book เนี่ยอยู่ประมาณสัก 1.5 เท่า
ครับ
แต่ KTC นี่อยู่ 4 เท่า
อืมตรงนี้แหละ
ผมคิดว่า gap ตรงนี้มันมี potential ที่จะ up ขึ้นมาใกล้กันได้
มันต้องเจอกันตรงกลางอ่ะ เจอกันสัก 2กว่าๆเนี่ยแหละ
นะครับกำไรปีนี้เนี่ยใกล้ๆกัน 5,000 ล้านบวกลบเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยก็ดูแล้ว ถ้าดูแล้วตัวหนึ่งถูกกว่า KTC เกือบครึ่งนะครับก็เลยคิดว่าจริง AEON ยังมีน้ำมุมน่าสนใจเรื่อง
อืม
earning ที่ฟื้นและ valuation ที่ยัง relate ได้
ใช่ครับ
นะครับส่วน KTC เนี่ย valuation อาจจะยัง relate ไม่ได้แต่ earning เนี่ยมาตามนัดนะครับ